เอาละครับ สวัสดีครับวันนี้นะฮะไม่อยากจะเรียกว่าสวัสดีแต่จะเรียกว่าราตรีสวัสดิ์มากกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาตี 3กว่าๆนะฮะวันนี้เรามีภารกิจพิเศษนะครับที่จะไปทำธุระที่แม่ฮ่องสอนนะครับ ก็เลยจะต้องออกเดินทางเนี่ยก็ดึกนิดนึงเนาะเกือบเช้าเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดจริงๆนะฮะเป็นการเดินทาง 5 ชั่วโมงนะฮะขับรถจากเชียงใหม่ไปถึงแม่ฮ่องสอน บรรยากาศที่ออกมาตอนแรกๆก็มืดดีอยู่เนาะแต่พอใกล้ๆจะเช้าเริ่มมีแสงรำไรเนี่ยก็จะเห็นนี่แหละครับ หมอกลงมาสวยมากนะฮะแล้วก็นอกจากความสวยเนี่ยต้องอาศัยความระมัดระวังด้วยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเส้นทางต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ขับรถในความเร็วที่พอเหมาะนะเพราะว่าเวลาหมอกลงแบบนี้เนี่ยทัศนวิสัยจะค่อนข้างใกล้มากทำให้เรามองเห็นได้ไม่ไกลเผลอๆเนี่ยนะฮะอาจจะเกิดถนนลื่นในบางจุดด้วยนะครับ พี่ส้มปกติที่นี่มีกี่ห้องนะฮะ
ตอนนี้เรามี40ห้องค่ะ
40ห้องเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่วงโควิดเป็นไงมั่ง เงียบเลยใช่ไหม
อ๋อ
<laughs> แต่ได้ข่าวว่าที่นี่ คนสำคัญที่สุดคือใครมาพักนะ
<laughs> นี่จะยังไงดี
โจลี่ใช่ไหมโจลี่ใช่ไหมเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะเบน
ไม่ใช่แล้ว
search ดูที่นี่นะแล้วก็เบนเห็นภาพโจลี่ว่าโจลี่มาพักกี่รอบแล้วพี่ส้ม
3 รอบแล้ว
3 รอบแล้วตอนนั้นนี่เป็นโจลี่พิษอยู่เนาะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหม
พอกลับไปนะไปหย่ากันเลยโอ้ย
ไม่กลับไปปุ๊บเขาเปลี่ยนแนว <laughs> เขาไม่ได้อยากเขาเปลี่ยนแนว
เพราะคนนี้นี่ไงนี่ไงไปแทรกเขาระหว่างทางเนี่ย
อ๋อ แบรดพิตมาเจอพี่ลีเดียก็เลยเปลี่ยนใจ
ใช่ใช่ กลับไปหย่ากันเลย
แต่ที่นี่นี่เปิดมา
ประมาณ30 ปีแล้ว
30 ปีเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้นะก็สวยอยู่
ต้องมีสองโซนนะ
อ่า
ด้านบนเราเรียก deluxe ใช่ไหม
ครับ
แล้วด้านล่างเราเรียกสวีท
อ่า
อ๋อมีสองโซนแต่ตอนนี้โควิดไงเราปิดด้านบนเราเปิดแต่ด้านล่าง
มีทุ่งข้าวมีสระว่ายน้ำอยู่2 จุด
ใช
นะเมื่อกี้เห็นนะ
่ถูกตอนคุ้มค่าตอนนี้สวยมากเลย
ไว้เดี๋ยววันไหนถ้ามีโอกาสเนี่ยอาจจะได้มาลองพักดูนะพี่ส้มนะ
เยี่ยมเลย <laughs> แล้วขอบคุณเลยวันหลังมากันนะ
ที่นี่นะครับก็คืออีกที่หนึ่งที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่มาแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับเพราะเขาบอกว่ากันว่าที่นี่เนี่ยถ้าเกิดมาขอพรแล้วก็จะสมหวังด้วยนะ ก็แน่นอนครับเที่ยวเล่าไม่พลาดที่จะมาขอพรด้วยแน่นอนอยู่แล้วนะฮะนอกเหนือจากนั้นแล้วที่นี่ยังเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับที่เห็นตัวเมืองของแม่ฮ่องสอนเนี่ยได้ครบถ้วนแล้วก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวถ้าเกิดใครมาแล้วก็ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่ไม่น่าพลาดแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายโอกาสหน้าถ้าเกิดคุณมีเวลาแล้วเดินทางท่องเที่ยวได้แล้วก็แวะมาที่นี่นะครับ สำหรับประวัติของวัดพระธาตุดอยกองมูที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนี้นะครับเขาเรียกกันว่าวัดปลายดอยปัจจุบันเนี่ยเราก็เรียกว่าวัดพระธาตุดอยกองมูเนาะภายในวัดนี้จะมีพระธาตุเจดีย์สำคัญ2องค์นะครับก็คือพระธาตุเจดีย์องค์ใหญ่สร้างเมื่อปีจุลศักราชตั้งแต่ 1222 ก็ตรงกับพ.ศ. 2403 ครับโดยศรัทธาผู้สร้างเนี่ยชื่อจองต่องสู่นะฮะแล้วก็นางเหล็กผู้เป็นภรรยาส่วนพระธาตุเจดีย์องค์เล็กสร้างเมื่อปีจุลศักราช 1236 ตรงกับปีพ.ศ. 2417 ห้ามนำไปตีเลขก่อนนะอันนี้ไม่การันตีนะซึ่งศรัทธาผู้สร้างนั่นก็คือพญาสิงหนาถราชาเจ้าผู้ครองเมืองแม่ฮ่องสอนคนแรกเจดีย์ทั้งสององค์นี้นะครับเป็นที่รวมจิตใจของชาวแม่ฮ่องสอนตลอดมาถ้าไปถึงแม่ฮ่องสอนแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณไม่ได้ขึ้นมานมัสการพระธาตุดอยกองมูแห่งนี้ก็เหมือนมาไม่ถึงแม่ฮ่องสอนนั่นเองว่ากันว่าในช่วงเทศกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่วันออกพรรษาประชาชนแล้วก็พระภิกษุสามเณรในเมืองและก็ตำบลใกล้เคียงก็พากันขึ้นไปนมัสการแล้วก็บูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนพระธาตุดอยกองมูนี้นะครับนอกจากจะเป็นสักการะแล้วก็ยังเป็นที่ประสานความสามัคคีของชาวเมืองได้เป็นอย่างดีบริเวณรอบๆนี้นะครับจะเป็นที่ตากอากาศแล้วก็เป็นที่ชมทิวทัศน์และผังเมืองที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพราะว่าจะเห็นได้โดยรอบเลยแหละครับ นี่ก็คือการเดินทางของเรานะครับใน1วันจริงๆแล้วเนี่ยสามารถทำได้เนาะจากเชียงใหม่มาแม่ฮ่องสอนนะครับไปกลับ5ชั่วโมงเองนะฮะก็ไม่เหนื่อยครับถ้าไม่ได้ขับเอง ก็สามารถทำได้ครับแต่ถ้าเกิดทางที่ดีแนะนำว่าถ้าเกิดสมมติว่ามาแม่ฮ่องสอนนะครับหรือว่ามาเที่ยวไปก็แวะพักผ่อนก่อนดีกว่าเพราะว่ามีธรรมชาติสวยงามมากมายเลยทีเดียวก็ให้คุณได้ใช้เวลาเยอะแยะแล้วก็ได้ท่องเที่ยวหลายๆที่นะครับแต่ถ้าเกิดมีเวลาน้อยๆมาทำธุระแล้วก็ยังสามารถทำได้นะครับสำหรับการไปกลับ1วันนะฮะ ถูกต้องแล้วครับอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเกิดมีเวลาเนี่ยก็แวะพักผ่อนที่แม่ฮ่องสอนก่อนก็ดีมากเลยนะครับเพราะว่าในเมืองเล็กๆอย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ยเอาจริงๆแล้วมีอีกหลายที่เลยที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าเกิดคุณนึกไม่ออกว่าจะไปพักผ่อนที่ไหนก็ไปที่ในต้นคลิปนั่นแหละครับ Fern resort นะฮะพี่เขาน่ารักมากๆคราวหน้าถ้าเกิดผมได้ไปค้างเนี่ยก็คงจะต้องไปค้างที่นี่แหละเพราะว่า ความน่ารักของคนที่นี่แล้วก็บรรยากาศของที่นี่เนี่ยดึงดูดผมไว้แล้วเรียบร้อย โอกาสหน้าถ้าได้พักค้างคืนมีเวลามากกว่านี้ จะกลับไปเยี่ยมอีกนะจ๊ะแม่ฮ่องสอน แต่สำหรับวันนี้นะครับให้คุณได้ชมบรรยากาศดีๆกันแล้วเนี่ยคงเป็นอีกหนึ่งที่ที่คุณจะเตรียมปักหมุดแล้วก็ทดลองไปเยี่ยมชมสัมผัสเสน่ห์นะครับ วันนี้เที่ยวเล่าไปแล้ว สวัสดีครับ